สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกันไปในช่วงแรกค่ะของมือวันที่ 26 ค่ะเดือนกันยายนนะคะปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางสายด่วนนะคะพี่น้องคะสายด่วนข้ามโขงจากปู่วัดป่าอุดรพี่น้องคะมื้อนี้นะคะสายด่วนเพิ่นเห็นเป็นโตนะคะพี่น้องคะก็เลยโทรมาบอกปู่พี่น้องเอาแนวทางสายด่วนข้ามโขงมื้อนี้ของปู่วัดป่าอุดรค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
โอ้ยปู่อัดคลิปนี้เขาหน่อยไฟดับดิค่ะ
มันเป็นหยังแล้วไฟดับก็บอกกันได้อยู่มั้ง
อ๋อบ่ได้อยู่ค่ะแต่ว่ามันอาจสิมืดจักหน่อยโอเคก็ได้อยู่ค่ะปู่ค่ะ
เป็นหยังดอกว่ามันมีสายด่วนมาก็สิโทรมาบอกน่ะ
โอ้สายด่วนสวัสดีค่ะปู่ได้ค่ะ
มันมีสายด่วนส่งมาให้ก็เลยอาเทียมันมาเมื่อแรกนี่ก็สิ FC สิบ่ได้ซั่นนี่
ค่ะ
ก็เลยฟ้าวโทรมาบอกนี่ละดับเพิ่นเว้าได้เห็นอยู่ที่
เห็นอยู่ค่ะปู่ค่ะ
เห็นว่าคันเราขึ้นใน FC เพิ่นว่างนำแน่อยู่มันขึ้นอยู่อังสะเพิ่น
ค่ะ
เป็นตัวเลขนะ
ค่ะ
ยังเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็ว่า359นั่นละ
359สวัสดีค่ะปู่ค่ะ
359แต่ว่าปู่หูยินเพิ่นบอกที่แรกปู่ว่ามัน259เลย
ค่ะ
แล้วเพิ่นกูก็เลยถามเพิ่นย้ำอีกตัวใดตัวเพิ่นเลยว่า359
เอา259นำบ่ค่ะปู่
เนาะไปหลุดน่าจะมันนั่นมาสอง
259
เรื่องกันแต้มเดียวนึง
ค่ะ
แต่ว่าตัวเพิ่นบอกกันเพิ่นก็ว่า359นั่นละตัววงกลม
ค่ะโอ้ตัววงกลมนี้359ค่ะ
มัน บับครับมีกระซิบนำบัดนี้เพิ่นเรียกฝันเรียกกระซิบนำ
ค่ะ
เรียกกระซิบเนี่ยมันเพิ่นบอกแต่เมื่อวานเมื่อก่อนพุ่นละแต่ว่าเพิ่นก็เลยบอกสู่ฟังมื้อนี้นำก็เลยมันก็สิบ่มานำกันบ่ว่าซั่นเพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นว่ามันออกน้อยแล้วเด้
ค่ะ
แต่ว่าออกน้อยแล้วมันบ่แน่เด้อมันก็มานำกันได้เด้ล่ะลาวก็ได้เนาะ
ค่ะปู่
เพิ่นว่า576
576ค่ะ
มันก็เฮาก็กันไว้576กับ9เป็นตัวเดียวกันก็579นำ
ค่ะ
นี่เป็นสายด่วนเด้อ
ค่ะปู่
มาด่วนๆก็เลยนั่นหาเทียยัน FC บ่ได้มื้อแลงกันดอกหาเทียมันมาอีหลีบัดสิได้ซั่นดอก
ค่ะปู่
เป็นสายด่วนเพิ่นส่งมาให้ก็เลย ให้ FC ก็ แอดมินปู่ก็ส่งให้แล้วก็ขึ้นให้ FC เพิ่นเบิ่งนำเอาอยู่ มันขึ้นเป็นตัวเลขอยู่อังสาเพิ่น
ค่ะ
แต่ก็เป็นตัวสัตว์อยู่แล้วปู่เบิ่งก็ชัดอยู่
ค่ะ
แต่ว่าเบิ่งจังนึงก็ยังแปดอยู่
ค่ะ
ให้มัน89ปู่เบิ่งอยู่แหมแต่ว่าปู่เห็นว่าเป็น389ล่ะปู่เบิ่ง
ค่ะ
ปู่เบิ่งได้นี่
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นว่านั่น359ว่าซั่น
ค่ะ
ว่ามันคือ8นี่แหม
เอาไว้นำบ่ล่ะค่ะปู่
เขียนลงไว้โลดปู่เห็นอันนี้ปู่เห็น
เป็นปู่เห็นตัวใดนะคะ
เป็น3อัน89
389ค่ะ
อันนี้ปู่เห็นเด้อ
ค่ะ
ว่าแอดมินกับ FC สิเบิ่งเป็นจังไดก็บ่รู้ดีก็เลย แต่ว่าตัวเจ้าของเพิ่นส่งมาเพิ่นว่า359นั่นล่ะตัววงกลมให้เพิ่น
ค่ะ
มันก็เห็นบ่คือกันเนาะ
ค่ะปู่
แต่จักสิมาตัวใดนี่ก็เลยก็บ่มีผู้รู้ดีก็เลย
ค่ะ
เพิ่นก็ส่งมาให้จังซี่ล่ะปู่ก็เบิ่งอยู่ก็ แต่ว่าก็3นี่ชัดอยู่ดอกงามอยู่ดอก3มันน่ะ
ค่ะ
เก้าก็งามอยู่แต่ว่าตัวกลางๆผู้ว่ามันเป็น8บัดนี้
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นว่ามันเป็น5ว่าซั่นเนาะ นี่ล่ะเห็นบ่คือกัน
เห็นบ่คือกัน
เพิ่นให้ FC เพิ่นเอาเบิ่งนำมาที่ FC เพิ่นเบิ่งเป็นตัวมีโชคก็กันเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวบินกับเบิ่งนำเพิ่นนำว่ามันเป็นตัวใดกันเบิ่งดู
ขน่อยเห็นสาม <laughs> ขน่อยเห็นสามนะคะปู่
3นี่ชัดอยู่ดอก3นั่นแต่ว่า2ตัวเห็นไหม
เห็นคือเพิ่นนั่นแหละค่ะปู่
เป็น59ว่าที
ค่ะ
เอาคันปู่ก็เห็นเป็น8
ค่ะ
เอาก็บ่ต่างกันดอกคันว่ากันนะเทียมันมาเนาะ
ค่ะปู่
เอาหาเทียมันก็หาเทียมันมาตัวของเพิ่นมันสิไปโอ้ยปู่ไปเว้าแปรไปตัวทีบเพิ่นว่า
ค่ะ
เฮ็ดจังไดล่ะเนาะมันเห็นจังซั่นเนาะ
ค่ะ
นั่นล่ะให้ FC เพิ่นสิว่าตัวใดก็มักตัวใดก็เอาตัวนั้นล่ะ
ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับดวงเนี่ยของหมู่นี่เนาะ
ค่ะ
อาจจะ FC เห็นเป็นตัวใหม่มันออกตัวของ FC เห็นจังไดเอาแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะปู่ค่ะ
ว่ามันเป็นเลขที่ขึ้นอยู่กับดวงเนี่ยเลขแบบจังซี่
ค่ะ
มันก็ผิดกันน้อยเดียวนึงเนี่ยเห็นบ่มื้อนั้นเลขปู่อันขันน้ำมนต์เลขศพนกเห็นบ่
ค่ะ
ปู่เห็นทั้ง3ตัวปู่ยังไปจับให้2ตัวยังว่า09 07เห็นบ่
ค่ะ
มันยังมานำกันเลยทั้ง3ตัวเลยเห็นบ่
ค่ะปู่
097เลยเห็นบ่
ค่ะ
แม่นบ่097ตัวมื้อนั้นเนาะ
แม่นค่ะปู่ค่ะ
มัน709ของ 709เลยเว้ยมื้อนั้น
ก็ได้จำไม่ได้นะคะบัว
ปู่จำได้อยู่
ค่ะ
ปู่เห็นเป็นนั่น097ปู่ก็เลยว่าบอก0709นะมันก็เลยเข้า09เด้มื้อนั้น
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ก็คือกันนั่นละมันเป็นเลขแบบที่ว่า อยู่กับดวงนั่นละ
ค่ะ
สัตว์เป็นสายด่วนเพิ่นส่งมาให้ปู่ก็เลยย่าน FC บ่ได้ก็เลย โทรมาบอกแอดมินเราลงนี่ละ
ค่ะ
ได้เวลาบ่ล่ะ
ได้เวลาพอดีค่ะ
เอาปู่สิอวยพรให้เด้อ
ค่ะ
เอาให้เฮงๆปังๆให้โชคๆมันๆเพิ่นส่งมาให้ตัวใดก็ให้แม่นตัวนั้นละ
ค่ะ
เอามื้อแลง2 ทุ่มก็ได้จับเงินแสนเงินล้านสุขสุขคนนี่ก็เลยผู้ใดติดตามก็เลย
ค่ะ
ให้เพิ่นกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำเด้อ
ค่ะปู่
เอา ขอบบุญขอบคุณสายด่วนเพิ่นหลายๆเพิ่นเฝ้าส่งมาให้นี่ก็เลยย่าน FC บ่ได้ขึ้นเป็นตัวเลยเพิ่นมาก็เลย
ค่ะ
เอาเฮงๆปังๆมื้อแลงก็เลย2 ทุ่มไปเฮทั้งปูหมดประเทศล้วน
ค่ะ ค่ะปู่
เอาเจริญพร
ขอบคุณปู่หลายๆนะคะกราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรพี่น้องแนวทางสายด่วนเด้อค่ะพี่น้องเด้อสายด่วนนะคะที่เพิ่นเคยให้ปู่มานะคะพี่น้องคะมื้อนี้ลาวเอ้ยข้ามโขงโดยเฉพาะพี่น้องข้ามโขงโดยเฉพาะค่ะแนวทางที่ครูบาเพิ่นให้มานะคะ359ตัวอันนี้คือตัวที่เพิ่นบอกนะคะ359แต่ว่าปู่เราได้ยินว่า259แล้วก็ปู่เราก็เห็น ในจีวรนะคะ389พี่น้องคะเน้นๆก็คือ359บัดนี้นะคะครู่บาเพิ่นกะได้ยินเสียงกระซิบพร้อม576ว่าซั่นพี่น้องกันไว้579เด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาอย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมพี่น้องคะสำหรับแนวทางสายด่วนข้ามโขงมื้อนี้แนวทางจากปู่วัดป่าอุดรพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางสายด่วนนะคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะทางช่อง นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตาม รับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้พร้อมค่ะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทาง เด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรแนวทางสายด่วนข้ามโขงนะคะพี่น้องคะแนวทางสายด่วนข้ามโขงทั้งหมดทั้งมวลวันนี้มีเพียงส่ำนี้ค่ะพี่น้องคะแอร์กสิได้ขอโตล่าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอนในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี